Unicorn Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel ค่ะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมไปทั่วโลก อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่มีข้อมูลหลากหลายประเภทนะคะ และก็ยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนักเรียนก็จึงควรเรียนรู้การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยใช้เทคนิคการค้นหาข้อมูลแบบต่างๆนะคะ เทคนิคการค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่ใช้ในการค้นหา เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะคะ ซึ่งในการค้นหาข้อมูลจะใช้บริการจากเว็บไซต์สำหรับสืบค้น เรียกว่าการ Search Engine นะคะ โดยมีเทคนิคในการค้นหาข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง การค้นหาโดยใช้คำสำคัญนะคะ หรือเรียกว่า Keyword นะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการพิมพ์คำที่ตรงประเด็น กระชับ และตรงตามความต้องการเพื่อค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์นะคะ นักเรียนดูจากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการค้นหาโดยใช้คำสำคัญ ถ้าเราต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะคะ ว่าวันสงกรานต์มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจะพิมพ์ว่าวันสงกรานต์ประวัติวันสงกรานต์นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามตัวอย่างนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์นะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการเจาะจงชนิดของไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการ ซึ่งการค้นหาแบบนี้จะต้องอาศัยการค้นหาโดยใช้คำสำคัญร่วมด้วยนะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ การค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ ถ้านักเรียนต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์ โดยต้องการที่จะค้นหาเฉพาะไฟล์ที่นามสกุล พี ดี เอฟ เท่านั้น หรือจะเป็น เจ พี จี เท่านั้นนะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างได้เลยนะคะ นักเรียนก็สามารถใส่ลงไปตามในตัวอย่างได้เลย อย่างเช่นเราต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์ที่เป็นไฟล์แบบ เจ พี จี หรือเป็นไฟล์ภาพนะคะ เจ พี จี คือไฟล์ภาพนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างการค้นหาด้วยไฟล์ภาพให้นักเรียนดูนะคะ เมื่อเราพิมพ์ลงไปว่าวันสงกรานต์ ดอท เจ พี จี นะคะ dot ก็คือจุดนะคะวันสงกรานต์ ดอท เจ พี จี นักเรียนดูตามผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีผลลัพธ์เป็นรูปภาพของวันสงกรานต์นะคะ ก็คือจะเป็นไฟล์ภาพนะคะ ข้อ สาม การค้นหาภายในเว็บไซต์ที่กำหนด เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ หรือประเภทของเว็บไซต์ที่เราต้องการลงในช่องค้นหานะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เราต้องการนะคะ เช่นเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ถ้าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐนะคะ จะเป็น ดอท โก ดอท ที เอช นะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างเลยค่ะ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์ โดยต้องการที่จะค้นหาจากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐเท่านั้น จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำค้นหาดังนี้นะคะ ในตัวอย่างจะมีสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือ พิมพ์ว่าวันสงกรานต์นะคะ ไซต์ go dot th นะคะ แบบนี้ก็คือจะเป็นของหน่วยงานรัฐเท่านั้นนะคะ ต่อไปอันที่สองคือใช้คำว่าวันสงกรานต์ ไซต์ก็จะคือ m culture dot go dot th นะคะ culture จะแปลว่าวัฒนธรรมนะคะ อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมเลยค่ะ เป็นเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่นะคะ การค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์แรกก็คืออัญประกาศนะคะ หรือเครื่องหมายคำพูดนะคะ เป็นการค้นหาที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในวันสงกรานต์นะคะ จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำค้นหาดังนี้นะคะ ก็คือใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะ และใช้คำว่าสถานที่ท่องเที่ยวในวันสงกรานต์อย่างนี้เราเราจะได้ผลลัพธ์ที่แสดงผลทุกคำในประโยคที่เราพิมพ์นะคะ เครื่องหมายที่สองก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกจะเป็นการค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้ปรากฏคำนั้นในหน้าเว็บเพจพร้อมกัน แต่ก่อนใส่เครื่องหมายบวกเราต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างเลยค่ะ นักเรียนต้องการผลลัพธ์เกี่ยวกับวันสงกรานต์กับผลลัพธ์เกี่ยวกับนางสงกรานต์นะคะ นักเรียนก็ใส่ไปในช่องค้นหานะคะว่าวันสงกรานต์วรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกนางสงกรานต์นะคะ ผลการค้นหาของเราก็คือจะได้ทั้งวันสงกรานต์และนางสงกรานต์นะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายลบค่ะ เป็นการค้นหาโดยระบุคำที่ไม่ต้องการให้ปรากฏบนเว็บนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าก่อนใส่เครื่องหมายลบต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ เหมือนกันกับเครื่องหมายบวกนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์ แต่ไม่ต้องการข้อมูลวันสงกรานต์ของภาคเหนือนะคะ จะสามารถค้นหาได้ดังนี้ค่ะ พิมพ์ลงไปว่าวันสงกรานต์นะคะ เว้นวรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็ลบนะคะ แล้วก็ใส่คำว่าภาคเหนือนะคะ อันนี้เราก็จะไม่เจอคำว่าภาคเหนือนะคะ ผลการค้นหาของเราจะไม่มีคำว่าภาคเหนือนะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ การค้นหาโดยใช้ตัวดำเนินการนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการใช้ตัวดำเนินการในการเชื่อมคำนะคะ ซึ่งตัวดำเนินการที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลจะมีดังนี้ค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวดำเนินการ and ค่ะ A N D and นะคะ เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการค้นหาคำสำคัญเพิ่มขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่ควรทำในวันสงกรานต์นะคะ จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำค้นหาดังนี้ค่ะ วันสงกรานต์นะคะ and กิจกรรมนะคะ อันนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์กิจกรรมของวันสงกรานต์นะคะ ว่ากิจกรรมที่ควรทำในประเพณีสงกรานต์ในวันสงกรานต์มีอะไรบ้าง ต่อไปตัวดำเนินการที่สองนะคะ or ค่ะ O R นะคะ อ่านว่า or เป็นตัวดำเนินการที่จะใช้เมื่อต้องการให้แสดงข้อมูลใดข้อมูลหนึ่ง ที่พิมพ์คำค้นหาลงไปนะคะ or แปลว่าหรือนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมในวันสงกรานต์ โดยต้องการให้เว็บไซต์แสดงข้อมูลการสรงน้ำพระ หรือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำค้นหาดังนี้ค่ะ สรงน้ำพระ อ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ก็คือสรงน้ำพระหรือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ผลที่ปรากฏในการค้นหาก็จะมีทั้งสรงน้ำพระ หรือรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็จะขึ้นมาทั้งสองคำค้นหานะคะ นักเรียนดูตามตัวอย่างนะคะ ต่อไปนักเรียนดูใบกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาภาพต่อไปนี้แล้วตอบว่าควรใช้คำค้นหาใดจึงจะได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปผักใช่ไหม เราต้องการที่จะค้นหารูปผักนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ลงไปว่า ว่าอะไรคะ ผักนะคะ ถ้าต้องการให้เป็นผักสีเขียว นักเรียนก็อาจจะพิมพ์ว่าผักใบเขียวก็ได้นะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ เป็นรูปของเต่านะคะ เต่าตัวนี้เป็นเต่าทะเลนะคะ เพราะว่าเต่าว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ นักเรียนอาจจะค้นคำว่าเต่า หรือคำว่าเต่าทะเลก็ได้ค่ะ ต่อไปคำที่สามนะคะ เป็นรูปรถยนต์ นักเรียนก็ควรจะค้นคำว่ารถยนต์นะคะ หรือถ้านักเรียนต้องการรถยนต์ที่เป็นสีแดง นักเรียนก็ค้นคำว่ารถยนต์สีแดงได้นะคะคำสุดท้ายนะคะ เป็นรูปที่แม่กำลังอุ้มลูกนะคะ นักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไรคะ ก็พิมพ์ลงไปเลยว่าแม่อุ้มลูกนะคะ เราก็จะได้รูปที่เป็นแม่อุ้มลูกน้อยอยู่นะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ แล้วบอกว่าควรใช้คำค้นหาใดในการค้นหาข้อมูลนะคะ ข้อหนึ่ง ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดพระแก้วนะคะ นักเรียนจะใช้คำว่าอะไรคะ ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือประวัติวัดพระแก้วนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือที่ไม่ใช่วัด อ่า เมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ใช้เครื่องหมายอะไรได้คะ อ่า ใช้เครื่องหมายลบนั่นเอง ก็คือจะพิมพ์ลงไปว่าสถานที่ท่องเที่ยวภาคเหนือ แล้วก็ลบวัดนะคะ แต่ต้องเว้นวรรคก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ค่อยใส่เครื่องหมายลบนะคะ ต่อไปข้อสาม ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสำคัญ โดยเน้นวันแม่แห่งชาตินะคะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์ลงไปเลยว่าวันสำคัญนะคะ อ่า ต้องการวันแม่แห่งชาติด้วยใช่ไหม ก็ บวกวันแม่แห่งชาติเลยนะคะ นักเรียนจะได้ข้อมูลที่เน้นวันแม่แห่งชาตินะคะ แต่อย่าลืมวรรคก่อนเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสุดท้าย ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอาหารไทยหรืออาหารต่างชาตินะคะ หรือเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าใช้คำว่า คำว่าอะไรคะ คำว่า อ นะคะ โอ อาร์ นะคะ คำว่า อ แปลว่าหรือนะคะ ก็คืออาหารไทย อ อาหารต่างชาตินะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.